ชื่อนกกวี อยู่โรงนาบ้านไร่ครับโรงนาบ้านไร่ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ ที่เปิดโอกาสให้ผู้คนท่องเที่ยวแล้วก็ เด็กๆเข้ามาเรียนรู้โดยได้ใช้ศาสตร์และศิลป์ของ sukhothai เป็นแกนนำนะครับเป็นหลักในการเรียนรู้นะครับ
ชื่อคนนี้ชื่ออะไรครับมาร้องเพลงมาตลอดทางเนี่ยเราคิดว่า
เราสอนทำผ้าย้อมมัดย้อม ทำกิจกรรม DIY พวกการเพ้นหน้ากาก sukhothai นะครับการทำกระดาษสา การสอนทำก๋วยเตี๋ยว sukhothai หลักสูตรทุกหลักสูตรเราได้ค้นจากมรดกวัฒนธรรมของ sukhothai นะครับก็คิดว่า sukhothai น่าจะเป็นเมืองสร้างสรรค์เป็นเมืองของการเรียนรู้ที่มีโอกาสเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เข้ามาเรียนรู้ sukhothai เมืองแห่งการเรียนรู้
sukhothai เมืองแห่งการเรียนรู้